อ่ะร้อยหนึ่งอีกครั้งนะคะ มาแก้มือนะเกมที่แล้วหนึ่งร้อยเกมนี้อีกหนึ่งร้อยเล่นห้องรวมนะคะ เอ่อหนึ่งจุดห้าก่อนละกันเนาะเฮ้ยมาถึงก็ได้ราชาเลย ลางดีหรือเปล่า หรือจะได้แค่นี้ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ เข้าเข้าไม่เข้า เปิดมาได้ราชาแล้วก็จะไม่ได้อะไรอีกเลยไม่ได้ เออมันได้อย่างนี้ได้คืนแล้วนะคะสองร้อย ไปค่ะ เราเล่นต่อนะคะ เราต้องหาเพิ่มนะคะ โอเคสามร้อยแล้วเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เข้า ก็ไม่เข้าอีกอะ ยังอีกยังตีไม่เข้าอีก ตัวเล็กมันก็ยังพอเก็บได้นั่นแหละ ตัวใหญ่ก็ก็นะก็ตามนั้น ไม่ได้อยากขยี้เท่าไหร่นะคะ ขยี้ขยี้นี่หนึ่งจุดห้านี่แป๊บเดียวก็หมดนะคะ เอ้ยตีอะไรไม่เข้าเลยทีนี้ จะมาดีแค่ต้นเกมไม่ได้นะแม่ ก็เก็บได้แต่ตัวเล็กๆเนาะ ตัวเล็กยังตีไม่เข้า อ่ะเข้ามา โอ้จะสามร้อยนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ก็ว่าไม่ได้เล่นแรงนะ ตอนเริ่มอาจจะแรงแต่มันมันไปถึงสามร้อยแล้วหนึ่งจุดห้ามันก็ยังพอเล่นได้อยู่ไง แต่ว่าทีนี้มันตีไม่เข้าเลยนะคะ อ่ะ อัศวินนะคะ ดึงกลับขึ้นมา ดึงกลับขึ้นมา ดึงกลับขึ้นมาสามร้อยจ้ะ โอ้ย ตีอะไรก็ไม่เข้า เหมือนได้แต่เก็บตัวเล็กไปพลางๆนะคะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มาหลอกให้ดีใจต้นเกมมาโถเอ้ย หมดแน่ๆ ไม่รอดนะคะ โอเค ไม่เป็นไรไง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ